เจริญพรลูกหลานผู้เป็นที่รักของแม่ดวงแก้วทุกท่าน วันนี้ ลมที่หน้าต่างห้องของลูก พัดแรงไหมจ๊ะ หรือว่า ลมที่พัดแรงกว่า คือลมที่กำลังกรรโชกอยู่ในหัวใจของลูกกันแน่ วันนี้แม่ขอนำพาลูกๆมานั่งพักกาย พักใจ วางภาระที่หนักอึ้งลงชั่วคราว
เพื่อมาสนทนาภาษาธรรม ท่ามกลางสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยกัน
ช่วงนี้แม่สังเกตเห็นแววตาของลูกหลานหลายคนดูหม่นหมอง เหมือนมีเมฆหมอกในใจ และบ่อยครั้งที่แม่ได้ยินเสียงเพลงเศร้าสร้อยแว่วมา บทเพลงที่พร่ำบอกถึงความเจ็บปวดของวันวาน ถึงโชคชะตาที่เล่นตลก และการย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แม่ฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเมตตา เพราะแม่รู้ดีว่าสำหรับใครหลายคน สายลมที่พัดผ่านผิวไปเพียงแผ่วเบา มันกลับคมกริบราวกับใบมีด ที่กรีดลึกลงไปในแผลเป็นแห่งความทรงจำ เราเรียกสิ่งนี้ว่า สายลมเจ็บปวด
ลองจินตนาการไปพร้อมกับแม่นะลูก ในอาคารสูงตระหง่านใจกลางเมือง ที่มองเห็นทิวทัศน์กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อวินกำลังยืนเหม่อมองออกไปนอกกระจกใสบานใหญ่ วินเป็นสถาปนิกผู้มีชื่อเสียง เขาเป็นคนออกแบบอาคารที่สวยงามมากมายให้ผู้คนได้อยู่อาศัย ผู้คนมากมายต่างชื่นชมในความสำเร็จและเงินทองที่เขามี แต่แปลกเหลือเกิน ที่ในแววตาคู่นั้น กลับว่างเปล่าและเหน็บหนาว ยิ่งลมด้านนอกพัดแรงเท่าไหร่ หัวใจของเขาก็ยิ่งสั่นไหว เพราะสายลมนั้นมันไม่ได้พัดมาแค่ความเย็น แต่มันพัดเอาภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง คนที่เขารักที่สุดแต่รักษาไว้ไม่ได้ กลับเข้ามาฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในมโนภาพ
วินปล่อยให้ความคิดไหลย้อนกลับไปไกลแสนไกล ภาพที่เขาเห็นชัดเจนในใจตอนนี้ ไม่ใช่อาคารหรูหราที่เขายืนอยู่ แต่เป็นห้องเช่าเล็กๆ ขนาดเท่ารูหนู ที่ผนังห้องบางเฉียบจนได้ยินเสียงจากข้างบ้าน ในห้องนั้นมีแค่ฟูกเก่าๆหนึ่งหลัง พัดลมตั้งโต๊ะที่ส่ายไปมาพร้อมเสียงดังคืดคราด และโต๊ะเขียนแบบตัวเก่าที่มีรอยขีดข่วน แต่ลูกเชื่อไหม ว่าห้องแคบๆนั้น กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในชีวิตของวิน เพราะที่นั่นมีฟ้า หญิงสาวผู้มีรอยยิ้มสดใส ราวกับดอกไม้แรกแย้ม นั่งอยู่เคียงข้างเขาเสมอ
วินจำได้แม่นยำ ในวันที่เขาเริ่มต้นเส้นทางสถาปนิก เขาจะกลับมาที่ห้องเช่าแห่งนั้น เพื่อร่างแบบอาคารในฝันจนดึกดื่น ฟ้านั่งกอดเข่า มองเขาด้วยแววตาที่เป็นประกายยิ่งกว่าดวงดาว เธอมักจะชงเครื่องดื่มอุ่นๆมาวางไว้ให้ และพูดให้กำลังใจเสมอว่า พี่วินเก่งที่สุดเลยนะ ฟ้าเชื่อว่าสักวันพี่วินจะสร้างอาคารที่สวยที่สุดในโลกได้ ตอนนั้นวินกุมมือฟ้าไว้แน่น แล้วสัญญากับเธอด้วยเสียงที่หนักแน่นว่า ถ้าพี่มั่นคงเมื่อไหร่ พี่จะสร้างบ้านที่สวยที่สุดให้ฟ้าอยู่ พี่จะดูแลฟ้าให้สบาย ไม่ต้องมาทนลำบากแบบนี้อีก
คำสัญญาของลูกผู้ชายที่มุ่งมั่นจะสร้างอนาคต มันช่างดูสวยงามเหลือเกินในเวลานั้น วินมีความสุขที่สุด โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า นั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต และเขากำลังจะทำมันหล่นหายไป เพียงเพราะคำว่า ความสำเร็จ วินเริ่มทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการออกแบบ เขาอยากให้พิมพ์เขียวในหัว กลายเป็นอาคารจริงให้เร็วที่สุด เขาคิดว่าการหาเงินให้มาก การมีบ้านหลังใหญ่ คือจุดสูงสุดของความรัก แต่เขาหลงลืมไปว่า โครงสร้างของความรักนั้นไม่ได้มั่นคงด้วยคอนกรีตหรือเหล็กกล้า แต่เข้มแข็งด้วยเวลาและความใส่ใจที่มีให้กัน
เมื่อโอกาสวิ่งเข้ามาหา วินเหมือนคนหิวที่เจอแหล่งน้ำ งานออกแบบของเขาเริ่มได้รับรางวัล บริษัทใหญ่โตเริ่มรุมล้อมติดต่อ ชื่อเสียงเงินทองเริ่มไหลมาเทมา วินทุ่มเททุกลมหายใจให้กับงาน โดยคิดอยู่เสมอว่านี่คือการทำเพื่อเรา แต่หารู้ไม่ว่าเขากำลังสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาขวางกั้นคนรัก จากที่เคยกลับห้องมานั่งเล่าเรื่องราวให้กันฟัง กลายเป็นกลับบ้านดึกดื่น จากที่เคยเดินจูงมือกัน กลายเป็นวินเดินนำหน้าอย่างรีบเร่งเพียงลำพัง เสียงหัวเราะในห้องเริ่มจางหาย เหลือเพียงเสียงถอนหายใจของฟ้า ที่ดังแข่งกับเสียงพัดลมตัวเดิม
ทุกครั้งที่ฟ้าพยายามจะชวนคุย หรือขอให้วินพาไปพักผ่อนบ้าง วินมักจะตอบกลับด้วยประโยคเดิมๆ ประโยคที่กลายเป็นมีดกรีดใจคนฟังโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวค่อยไปนะฟ้า ช่วงนี้งานยุ่ง รอก่อนนะ รอให้อาคารนี้สร้างเสร็จก่อน เดี๋ยวพี่จะชดเชยให้ทุกอย่างเลย คำว่าเดี๋ยวกลายเป็นคำติดปาก วินผัดวันประกันพรุ่งกับความรัก โดยหารู้ไม่ว่าเวลามันไม่เคยรอใคร เขาหลงระเริงไปกับคำชมเชยจากคนแปลกหน้าในงานสังคม จนละเลยคนสำคัญที่อยู่ข้างกาย
วินเริ่มลืมวันครบรอบ ลืมแม้แต่วันเกิดของฟ้า หรือแม้แต่วันที่ฟ้าไม่สบาย เขาก็ทำเพียงส่งข้อความสั้นๆว่า กินยาแล้วนอนนะ พี่ติดตรวจงานที่ไซต์ก่อสร้าง ความห่างเหินเริ่มก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ จนเขามองไม่เห็นว่า แววตาของฟ้านั้นสิ้นหวังลงเพียงใด ฟ้าไม่ได้ต้องการคฤหาสน์หรูหราที่วินกำลังทุ่มเทออกแบบ เธอเพียงต้องการสถาปนิกคนเดิม ที่ยอมวางดินสอแล้วหันมาสบตาเธออย่างจริงใจ แต่ตอนนั้นวินหูหนวกและตาบอดด้วยกิเลสแห่งชื่อเสียง จนพายุเริ่มก่อตัวขึ้นในเงียบงัน
และแล้ววันที่เขารอคอยก็มาถึง วันที่วินได้รับรางวัลสถาปนิกยอดเยี่ยมแห่งปี เขายืนตระหง่านอยู่บนเวที ท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้อง แสงสปอตไลท์สาดส่องมาที่เขาจนแสบตา วินยิ้มกว้างด้วยความภาคภูมิใจ ในใจคิดว่า วันนี้แหละจะกลับไปบอกข่าวดีที่สุด จะพาฟ้าไปจากห้องเช่ารูหนูนี้เสียที เขารีบกลับไปที่ห้องเดิมด้วยหัวใจที่ผ่องโต เตรียมคำพูดสวยหรูมากมายไว้เพื่อขอแต่งงาน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่รอเขาอยู่ กลับมีเพียงความเงียบงันที่น่าใจหาย
ห้องเช่าที่เคยดูแคบ กลับดูกว้างขวางอย่างน่าประหลาดเมื่อไม่มีเธออยู่ ข้าวของของฟ้าหายไปหมด เหลือเพียงจดหมายฉบับหนึ่งวางไว้บนโต๊ะเขียนแบบ พร้อมกับรูปถ่ายคู่ใบแรกที่สีเริ่มซีดจาง วินมือสั่นเทาขณะหยิบขึ้นมาอ่าน พี่วิน ฟ้าดีใจนะที่พี่ทำตามฝันสำเร็จ แต่ฟ้าคงเดินไปกับพี่ต่อไม่ได้แล้ว ฟ้ารอพี่มานาน รอจนฟ้าลืมไปแล้วว่าความสุขหน้าตามันเป็นยังไง พี่ดูแลตัวเองนะ ขอให้พี่มีความสุขกับวิมานที่พี่สร้างขึ้น วินทรุดตัวลงกับพื้น เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับอาคารที่เขาสร้างไว้
เขาพยายามตามหา พยายามโทรศัพท์ แต่ทุกอย่างกลับเงียบสนิท สายน้ำแห่งกาลเวลาได้พัดพาเธอไปไกลเกินกว่าจะไขว่คว้ากลับมาได้แล้ว วินเพิ่งได้รู้ซึ้งในนาทีนั้นว่า ต่อให้เขาสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกได้ แต่มันก็ไม่มีความหมาย หากคนที่เขาอยากให้อยู่ด้วยที่สุดไม่ได้อยู่เห็นมัน ความจริงประการเดียวที่ตอกย้ำวินคือ เขาไม่มีโอกาสได้จะพูดคำว่าขอโทษอีกแล้ว โชคชะตาช่างเล่นตลก ในวันที่เขามั่นคงที่สุด เขากลับสูญเสียความรักไปอย่างสิ้นเชิง
เวลาผ่านไป วินย้ายมาอยู่คอนโดมิเนียมหรูหราที่เขาใฝ่ฝัน แต่เขากลับรู้สึกเหมือนอยู่ในคุก นักโทษที่ขังตัวเองอยู่ในกรงขังที่ชื่อว่าความรู้สึกผิด ทุกคืนยามที่ลมพัดผ่านกระจกบานใหญ่ เขาจะฝันเห็นช่วงเวลาที่เขาหันหลังให้เธอ คำถามว่า รู้งี้ ดังก้องในหัววันละพันครั้ง รู้งี้ วันนั้นน่าจะวางงานลงแล้วคุยกับเธอ รู้งี้ ไม่น่าปล่อยให้เธอรอเลย ความสำเร็จรอบกายกลายเป็นเครื่องตอกย้ำความล้มเหลวในใจ นี่แหละลูก คือความน่ากลัวของสายลมเจ็บปวดที่พัดวนไม่ยอมหยุด
ลูกเอ๋ย แม่ดวงแก้วอยากให้ลูกและอยากให้วินได้ลองหยุดนิ่งดูสักครู่ ธรรมะข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของอนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล แม้แต่ชื่อเสียงที่วินมี หรือความเจ็บปวดที่เขากำลังเผชิญ เวลาเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้าเพียงทิศทางเดียว การที่ลูกพยายามจะทวนกระแสน้ำเพื่อไปแก้ไขอดีต มีแต่จะทำให้ลูกหมดแรงและจมน้ำไปในที่สุด
การยอมรับความจริง คือกุญแจดอกแรกที่จะเปิดประตูนรกในใจออก วินต้องยอมรับว่ามันจบไปแล้ว และเราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว การยอมรับไม่ใช่การลืม แต่คือการหยุดดิ้นรนที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ลูกลองมองดูสิ ตัวตนของวินสถาปนิกในวันนั้น กับวินในวันนี้ ก็เป็นคนละคนกันแล้ว แม้แต่เซลล์ในร่างกายยังเปลี่ยนไป แล้วเหตุใดลูกจึงยังยึดเอาภาพที่ดับสลายไปแล้ว มาเป็นเครื่องทรมานตัวเองอยู่ในขณะนี้ล่ะจ๊ะ
แม่จะบอกความลับประการหนึ่งนะลูก ความทรงจำกับความเจ็บปวด มันเป็นคนละส่วนกัน ความทรงจำคือภาพเหตุการณ์ในอดีต เหมือนแบบแปลนอาคารเก่าๆ ในลิ้นชัก ส่วนความเจ็บปวดคืออารมณ์ที่เราเติมลงไปในปัจจุบัน เมื่อวินนึกถึงเรื่องอดีต แล้วเริ่มด่าทอตัวเอง นั่นแหละคือการเติมไฟลงไปในรูปถ่าย ลองฝึกมองความทรงจำให้เป็นเพียงภาพที่เกิดขึ้นแล้วจบไป
อย่าเพิ่งรีบกระโจนลงไปในกองไฟนั้น แค่รู้ว่ามันเคยเกิดขึ้น แต่อย่าไปกำมันไว้ให้มือพองเลยลูก
การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าไม่แยแส แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติ เหมือนเวลาเราออกแบบบ้าน เราต้องรู้ว่าโครงสร้างไหนควรวางลง โครงสร้างไหนควรค้ำยัน หากวินุพยายามจะครอบครองอดีตที่หายไปแล้ว ใจเขาก็จะพังทลายลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเขาวางใจให้เป็นกลาง ระลึกถึงสิ่งที่ฟ้าเคยสอนด้วยความเมตตา เขาจะพบว่าความทรงจำนั้นสามารถกลายเป็นดอกไม้ที่งดงามในใจได้ โดยไม่จำเป็นต้องครอบครองเจ้าของอีกต่อไป
สิ่งที่ยากที่สุดคือการให้อภัยตัวเอง วินโกรธตัวเองที่ทำผิดพลาด แต่ลูกลองมองดูสถาปนิกหนุ่มในวันนั้นสิ เขาก็แค่คนที่ไม่รู้ คนที่คิดว่าการทำงานหนักคือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร เขาแค่เขลาเบาปัญญาไปชั่วขณะ ลูกจะซ้ำเติมเด็กคนนั้นไปถึงเมื่อไหร่ ลองเดินเข้าไปกอดตัวเองในอดีตดูบ้าง บอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณที่อดทนผ่านมาได้ ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ฉันจะเริ่มสร้างปัจจุบันที่งดงาม เพื่อเป็นการไถ่โทษเถิด
จงเปลี่ยนสายลมเจ็บปวดให้กลายเป็นสายลมแห่งปัญญา ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่มีอะไรสูญเปล่าเลยลูก ความผิดพลาดคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากวินไม่เสียฟ้าไป เขาอาจจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวที่หลงระเริงในอำนาจไปตลอดชีวิต ความสูญเสียครั้งนี้มาเพื่อขัดเกลาจิตใจของเขาให้แหลมคม ให้เขารู้จักความหมายของคำว่า เห็นคุณค่าในสิ่งที่ยังอยู่ และเห็นหัวใจมนุษย์สำคัญกว่ายอดตึกที่เขาสร้าง
อดีตเป็นพิมพ์เขียวที่แก้ไขไม่ได้ แต่อนาคตสร้างได้จากอิฐก้อนปัจจุบัน วินเริ่มเข้าใจแล้วว่า การอาลัยอาวรณ์ถึงคนที่ไม่กลับมา ไม่ใช่การแสดงความกตัญญูต่อความรัก แต่การมีชีวิตอยู่ให้ดีที่สุดต่างหาก คือสิ่งที่ฟ้าคงอยากเห็นมากที่สุด เขาเริ่มใช้ฝีมือสถาปนิกที่มี ไปช่วยออกแบบที่พักให้ผู้ยากไร้ ไปสร้างอาคารเรียนในชนบท เมื่อเขาเริ่มให้ในปัจจุบัน ใจที่เคยโหยหาอดีตก็เริ่มจะสงบนิ่งและอิ่มเอมขึ้นมาเอง
ความทุกข์เปรียบเสมือนปุ๋ย แม้มันจะดูไม่งามและมีกลิ่นเหม็น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ดอกบัวในใจเบ่งบานได้สวยงามที่สุด หากวินไม่เคยผ่านความเจ็บปวดปางตาย เขาจะไม่มีทางเข้าใจหัวใจของผู้คนที่ต้องเผชิญกับความพลัดพรากเลย วันนี้ลูกอาจจะยังมีน้ำตา แต่อย่ากลัวไปเลยลูก น้ำตานั่นแหละจะช่วยชะล้างดวงตาให้ใสขึ้น เพื่อที่ลูกจะได้มองเห็นความจริงของโลกในมุมที่กว้างกว่าเดิม เหมือนการมองลงมาจากยอดตึกที่ลูกสร้างนั่นแหละ
เมื่อใดที่สายลมแห่งความเศร้าพัดมาปะทะใจอีกครั้ง ให้ลูกกลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก ร่างกายนี้อยู่กับปัจจุบันเสมอ มีแต่ใจเราเท่านั้นที่ชอบวิ่งหนีไปเที่ยวในอดีตที่ขมขื่น ดึงใจกลับมาไว้ที่ลมหายใจ ลมหายใจคือฐานรากที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะช่วยให้ลูกไม่ปลิวไปตามกระแสอารมณ์ เพียงแค่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความเจ็บปวดในอดีตก็ทำอะไรลูกไม่ได้แล้วในวินาทีนี้
วินในวันนี้ไม่ใช่คนเดิมที่ยืนเหม่อลอยริมหน้าต่างอีกต่อไป เขายังคงทำงานออกแบบ ยังคงประสบความสำเร็จ แต่เขาทำด้วยหัวใจที่เบาสบาย เขาขอบคุณฟ้าในใจทุกวัน ขอบคุณที่สอนให้เขารู้จักคำว่ารัก และขอบคุณที่การจากไปของเธอ สอนให้เขารู้จักคำว่าวาง เขารู้แล้วว่า การย้อนเวลากลับไปไม่ได้คือสัจธรรม แต่การเดินไปข้างหน้าด้วยความตื่นรู้คือทางรอด และงดงามยิ่งกว่าการพยายามกลับไปแก้ไขสิ่งใดๆ
ลูกหลานที่รัก เราทุกคนคือสถาปนิกผู้รับผิดชอบการออกแบบชีวิตตัวเอง ลูกจะเลือกสร้างวิมานแห่งความทรงจำที่ขังตัวเองไว้ในอดีต หรือจะเลือกสร้างพื้นที่ว่างที่กว้างขวางในปัจจุบัน เพื่อให้ลมเย็นๆแห่งสันติสุขพัดผ่านเข้ามาได้ จงใช้ปัญญาเป็นดินสอ ใช้สติเป็นบรรทัดเหล็ก และใช้ความเมตตาเป็นปูนที่เชื่อมประสาน แล้วลูกจะพบว่า บ้านที่น่าอยู่ที่สุด ไม่ใช่บ้านที่มีราคาแพงที่สุด แต่คือใจที่รู้จักคำว่า พอแล้ว และปล่อยแล้ว มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทาง แม่เชื่อว่าลูกหลานเริ่มเห็นทางสว่างแล้ว ความทรงจำเรื่องฟ้าสำหรับวินในตอนนี้ ไม่ใช่มีดที่กรีดใจอีกต่อไป แต่มันคือแสงดาวนำทาง ที่คอยเตือนใจเขาให้ทำดีที่สุดในทุกวินาที ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งกับความรักอีกต่อไป
หากลูกมีคนที่รักอยู่ข้างๆ จงวางธุระลงชั่วคราวแล้วเข้าไปกอดเขา เพราะเราไม่รู้เลยว่า ลมหายใจสุดท้ายของใครจะมาถึงก่อนกัน จงทำปัจจุบันให้ไม่มีที่ติ เพื่อจะได้ไม่ต้องมีคำว่า รู้งี้อีกในอนาคต
สุดท้ายนี้ แม่ดวงแก้วขอให้ลูกๆทุกคน ลองหายใจออกยาวๆอีกครั้ง ปล่อยวางก้อนหินแห่งอดีตทิ้งไปกับสายลม ลูกคือชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ได้ในทุกลมหายใจ อดีตคือบทเรียนที่จบลงแล้ว จงอยู่กับปัจจุบันที่งดงามเถิด ขอให้หัวใจของลูกหลานทุกคน สว่างไสว เบาสบาย และร่มเย็น เหมือนท้องฟ้าที่ไร้เมฆหมอกพาดผ่าน สลัดสายลมเจ็บปวดออกไป แล้วรับเอาลมแห่งบุญกุศลเข้ามาแทนที่เถิด เจริญพรนะลูกหลานทุกคน พักผ่อนให้สบายใจนะจ๊ะ